อุ้ยอุ้ยน่ารักมากทุกคน Oh my god Hello สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง Cookie Wi-Fi เข้ามานะคะ Welcome to the channel วันนี้นะคะก็เลิกงามยามดีนะคะทุกคนเพิ่งได้พัสดุมานะคะทุกคนคือเชื่อว่าใครหลายๆคนนะคือคงจะเห็นแบบว่า roller skate แบบโดนยิง ad ใน Facebook ในแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบต่างๆ นานา เพราะว่าเหมือนมันเป็นเทรนด์แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยใช่ไหมทุกคนเองก็แบบเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เห็น ad โฆษณาแบบ ตอนแรกก็พยายามแบบว่าข่มใจข่มใจข่มใจนะคะแบบว่าเอ้ยฉันจะแบบไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเพราะแบบเห็นราคาแล้วค่อนข้างจะรู้สึกว่าแบบสะดุ้งนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแต่วันนี้นะคะด้วยความที่ทนไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนก็เลยจัดมาค่ะ Impala Roller Skate นั่นเองค่ะ นี่นะคะคือรองเท้า roller skate ของแบรนด์ Impala นั่นเองนะคะทุกคนเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะคะทุกคนแต่ว่าตอนที่กี้สั่งมาเนี่ยคือสั่งมาจากร้าน pre-order นะคะ
คือตอนแรกกะว่าจะสั่งจากเว็บไซต์ของ Impala เลยโดยตรงนะ แต่ว่ารู้สึกว่า คือการชิปปิ้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะวุ่นวายกับภาษีแบบเออนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจจะแบบไปวุ่นวายกับอะไรตรงนั้นนะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็สั่งจากร้านแบบ pre-order ไปเลยคือตอนแรกอะกี้ก็สั่ง pre-order ไว้กับอีกร้านนึงใช่ไหมทีนี้แบบก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ของก็เลยเปลี่ยนร้านไปแล้วก็คือแบบได้เลยค่ะทุกคนคือทักเข้าไปนะคะแบบมีรุ่นนี้ไซส์นี้หรือเปล่าคะแล้วก็เขาบอกมีค่ะเขาเลยจัดการส่งมาให้นั่นเองนะคะ
กล่องอะน่ารักมากทุกคนคือเห็นแล้วแบบ คือมันต้องมีแล้วอะใช่ไหมคือใครๆเขาก็แบบว่าเล่นโรลเลอร์สเกตเล่นเซิร์ฟสเก็ตเล่นแบบ inline skate กันอะไรเงี้ยดิฉันก็เลยคิดว่าแบบอ่ะมันน่าจะถึงคิวของดิฉันบ้างแล้วนะคะ ก็เลยแบบจัดมาในราคาที่ ก็เจ็บพอสมควรนะทุกคนแต่ว่าก็ยอมอะเคยป้าแบบเจ็บแต่ก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยเออ เรามา unbox กันเลยดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว คือจะเป็น day one ของการเล่น roller skate เลยนะคะทุกคนอะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปแกะกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wi-Fi in Command ก่อนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กี้นะคะเออทุกคนเราก็จะบอกว่าตอนที่ซื้อมาคือควรจะซื้อแบบ protection มาด้วยนะทุกคนนี้จะเป็นของ Impala ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราอ่ะเป็นมือใหม่ใช่ไหมเป็นแบบ beginner เลยคือคือตอนเด็กๆอ่ะเหมือนจะจำได้มีความทรงจำว่าเคยเล่นนะ แต่ว่าเป็นแบบ inline skate อ่ะตอนเด็กแบบมากๆอ่ะแบบอายุยังไม่ถึงสิบขวบอ่ะจำได้ว่าพ่อซื้อให้ แล้วก็เหมือนแบบต้องแชร์กันกับน้องด้วยซ้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้าถามว่ามีพื้นฐานไหมอาจจะมีแบบเล็กๆจริงๆอ่ะเพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตกี้ก็ไม่ได้เล่นนะทุกคนเนี่ยแล้วก็เหตุผลที่กี้ซื้อเจ้าตัว Impala คู่เนี้ยมาเพราะว่าเห็นแล้วมันน่ารักมากทุกคนมันมีความแบบเป็นกี้มากๆคือกี้ดูแบบหลายแบรนด์มากไม่ว่าจะเป็น Moxie อาคายาแล้วก็ Impala ใช่ไหมกี้ก็รู้สึกว่าเออแบรนด์ Impala เนี่ยน่าจะแบบเป็นสีที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะโอเคค่ะแกะเลยดีกว่าไม่พูดมากละมา อุ้ยอุ้ยน่ารักมากทุกคน น่ารักมาก Oh my god ชาดา นี่นะคะรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตของดิฉันนั่นเองนะคะคู่แรกนะคะราคาเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะเพราะว่าไม่อยากจะพูดในคลิปนี้กลัวว่าแบบเดี๋ยวหนึ่งรู้แล้วก็เดี๋ยวฉันจะโดนเละเลยหรือว่าแม่รู้ก็คือฉันจะโดนเละเลยนะ
ฉันจะโดนเละเลยนะ
คะก็ถ้าคุณแม่ดูอยู่นะคะก็ตามนั้นนะคะคือ เหตุผลหลักๆที่ซื้อมาเพราะว่าอยากจะมีกิจกรรมนอกบ้านตอนเย็นๆแบบคนอื่นๆเขาเพราะว่าดิฉันไม่มีจักรยานแต่ว่าคุณหนึ่งเนี่ยมีจักรยานนะดิฉันก็ต้องเหมือนแบบเปล่าเปลี่ยวอยู่ในบ้านแล้วดิฉันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบวิ่งอะไรเงี้ยก็คือ เหตุผลหลักก็คืออยากมีกิจกรรมนอกบ้านนั่นเองค่ะอ่ามาดูกันเลยนะคะนี่นะคะจะเป็นรองเท้าสีเขาเรียกว่าสีเรนโบว์คิดว่าน่าจะเป็นสีเรนโบว์นะทุกคน นี่น่ารักมากทุกคน detail คือตรงเนี้ยก็มีเขียนว่า Impala ด้วยนะทุกคนแล้วก็ล้อแบบน่ารักมากคือน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนัก มาละ roller skate ไงที่บอกอะ
เท่าไหร่
ไม่บอกไม่บอกค่ะอ่ะนี่นะคะก็จะมีแบบชื่อแบรนด์ Impala แล้วคือมันแบบเป็นสี rainbow ที่น่ารักมากนะทุกคนแล้วตรงนี้เขาจะเรียกว่า เออ toe stop ใช่ไหมเออกี้ก็เขาบอกว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้หยุดแต่กี้ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันหยุดยังไงเพราะว่ายังไม่เคยเล่นเดี๋ยววันนี้จะต้องลองเล่นเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็เออล้อนะคะก็เราจะต้องตรวจเช็คล้อกันก่อนนะคะว่ามันหมุนแบบดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเหมือนกี้ก็ได้ไปศึกษาใน YouTube แบบหลายๆคนนะว่าแบบเออเราต้องดูก่อนนะว่าล้อมันหมุนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะที่แบบอยากได้อ่ะคือบอกเลยซื้อเหอะเออเพราะว่าตอนนี้มันมาแรงพอมันมาแรงแล้วแบบเราอดใจไม่ไหวเพราะว่าคือเขาว่ายิง ad หัวเราะอะไร ทุกคนแบบยิง ad กันมารัวๆนึกออกปะแล้วคือแบบเช็คดูใน story ใครหลายๆคนก็คือแบบเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆอะทุกคนก็ดูดิดูดิมันแบบน่ารักแค่ไหนอะใครจะอดใจไหวอะทำจริงอะใช่ไหมคะ อ่ะแล้วในนี้เขาก็จะมีใบเอ่อ warranty มาให้ด้วยนะคะว่าโอเคเป็นของ Impala นะคิดว่าจะล้มไหมวันเนี้ย
ล้มแน่นอน
จริงเหรอทำไมคิดว่าเราจะล้มล่ะอาจจะไม่ล้มก็ได้เพราะว่าเธอจะต้องช่วยเรา
เธอต้องล้มใช้คำว่าเธอต้องล้ม
อ่ะ ประมาณทำไมเราต้องล้มด้วยค่ะหนึ่ง เตรียมตูดไว้
เต็มสูตรไปยัง
ทำอะไรอะไว้ล้มเหรอบ้าเตรียมตูดไว้กระแทกฉันไม่ได้เข้าทาง
กระแทก กระแทกกับพื้นนี่แหละ
ออกกระแทกกับพื้นอ่ะโอเคแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น protection นะคะที่กี้สั่งมาเหมือนกันก็สั่งมาจากร้านเดียวกันนั่นแหละอ่ะก็คือเป็นสีสายรุ้ง
คือ protection เขาก็จะมี protect ทั้งศอกมือแล้วก็เข่าด้วยนะทุกคนของกี้จะเป็นไซส์ M นะคะ ที่สั่งสีนี้มาเพราะว่ามันดูเข้ากับอันนี้รองเท้ามากที่สุดก็เลยแบบอ่ะเป็นอันนี้ละกันราคาก็ยังไม่ต้องพูดถึงมันตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใน description ข้างล่างนะ
เออจะแนะนำว่าควรใส่ถุงเท้าที่สูงขึ้นมานะ เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะไปขูดกับเออหนังของเราหรือว่าขาของเราได้อาจจะแบบเกิดการบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือแนะนำว่าให้ใส่ถุงเท้าแบบสูงๆแต่ว่าเดี๋ยวกี้ค่อยไปซื้อทีหลังแล้วกันนะเออ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือผูกเชือกรองเท้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลองเล่นก่อนนะจะเป็น day one แบบ day one จริงๆเลยนะคะ ทุกคนหนึ่งพร้อมไหมคะพร้อมพร้อมแบบว่าประคองเขาไหมคะอ๋อทุกคนลืมไปก่อนที่เราจะไปเล่นกันใช่ไหมคะก็กี้เนี่ยจะต้องดื่มวิตามิน
ได้
Aloha Bangkok ก่อนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเป็นเม็ดฟูนะคะทุกคนแมกนีเซียม plus มัลติวิตามินนะคะเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็คนที่ทำงานหนักนะคะออกกำลังกายลดอาการการเกิดตะคริว แล้วก็ลดไมเกรนนะคะ ทุกคนทำให้นอนหลับฝันดีหลับดีแล้วก็หลับสบายนะคะ แถมยังคลายกล้ามเนื้ออีกด้วยนะคะทุกคนกี้ก็เลย เลือก Aloha Bangkok เนี่ยนะคะเพราะว่าเขารวมทุกอย่างไว้ในเม็ดฟูเม็ดเดียวนะคะทุกคนแล้วก็ยังผลิตที่ประเทศเยอรมนีด้วยนะคะทุกคนซึ่งสุดยอดมากๆวิธีรับประทานก็ง่ายมากเลยนะคะแค่หนึ่งเม็ดต่อปริมาณน้ำสองร้อยมิลลิลิตรนะคะหนึ่งเม็ดต่อวันเนี่ยค่ะก่อนเล่นโรลเลอร์สเก็ต work แน่นอนค่ะไปลองเล่นกันดีกว่าไปค่ะมาอันดับแรกนะทุกคนก่อนใส่รองเท้าก็
เตรียมใจ
ใส่ใส่ protection ก่อนนะคะทุกคนเพราะเราไม่อยากให้เกิดแบบว่าอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะ ใส่ไงอะ เอ้ยไม่รู้ใส่ถูกใส่ผิดหรือเปล่านะจริงแบบไม่ถนัดด้วยอะพยายามยืนก่อนเนาะ ยังไงอะ เฮ้ยโอ๊ย
จะดูว่านางจะขึ้นมาได้ไหมนะ
อ้า เฮ้ยได้อยู่
งอเข่าก่อน เออ
โอ้ ว้าว
อ่ะยังไงเรา
แล้วมันเลี้ยวยังไงวะ แล้วมันเลี้ยวยังไงอะ แล้วมันเลี้ยวยังไงอะทุกคน
เออแต่มันต้องย่อนิดนึง เออแหว่งแหว่งไปเลย
เฮ้ย Day one นะคะทุกคน โอเคทุกคนพอแค่นี้ก่อนนะ คือไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน Day one ก็คือจะประมาณนี้นะคะ ก็จะตะกุกตะกักนิดนึง คือได้แค่แบบ ไปข้างหน้าแล้วก็แบบเบรกอะไรเงี้ย ก็คือได้แค่เบรกแต่ว่ายังหมุนตัวอะไรไม่ได้นะคะ วันที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey Command ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะพัฒนาการการเล่น roller skate ไปถึงขนาดไหนกันแล้วนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ